ครับทุกท่านเห็นงานติดตั้งมาแล้วนะครับว่า เราเปลี่ยนลำโพงเนี่ยเข้าไปแทน Burmester แทบทุกจุดเพราะว่า เราแกะดูลำโพงแล้วเนี่ยคุยตรงๆครับลำโพง Burmester ที่เห็นเนี่ยก็คือลำโพงเหมือนกับที่ผมรีวิวในรถเบนซ์ ทั่วไปทั้งหมดนะครับว่าวูฟเฟอร์หรืออะไรก็ใช้แบบเดียวกันเพียงเป็นการดีไซน์แต่ก็ยอมรับว่าดีกว่าลำโพงเดิมๆที่มากับรถนะครับ แต่แน่นอนมันไปไม่ถึงลำโพงระดับ Audison อย่างเนี้ยติดเสร็จเรียบร้อย คันนี้เน้นเรื่องมุมมิติด้วยครับใช้ลำโพง Audison thesis ครับตัวท็อปสุด นะครับเรา นี่ครับสร้างเสา บิวใหม่เย็บงานอย่างดีครับแล้วก็ ดูงาน tweeter ดูงานวูฟเฟอร์ โกยลำโพงนี่พิเศษมากครับ รวมถึงที่ประตูหลังนะครับก็เข้าช่องเดิมทั้งหมด ไอ้ตรงเนี้ยที่ไม่เข้าช่องเดิมจริงเพราะว่า อยากจะเน้นเรื่องเวทีเสียงครับให้มันโฟกัสแบบเต็มร้อยจริง นะครับ เพราะทุกท่านลองดูว่าถ้าเอาเข้าตรงนี้เนี่ยแล้วเล่นลำโพงระดับนี้เนี่ยนะครับ เอาไว้แบบนี้ นะครับผมจะปรับ Image ไงก็ตามเนี่ยนักร้องส่วนใหญ่ก็จะสูงเท่านี้ เนี่ยจะสูงเท่านี้ แต่ว่าเราต้องการเวทีเสียงนักร้องแบบลอย นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูข้างหลังเดี๋ยวตามผมไปดูข้างหลังนะครับ โอเคทุกท่านตอนนี้ผมก็จอด รถนะครับแล้วก็จะ มาให้ฟังเสียงกันแต่ว่าก่อนจะไปฟังเสียงเนี่ยอยากให้ดูที่หน้าจอครับที่ผมบอกว่าออปชั่น ที่น่าสนใจอันนึงครับคือ ตอนนี้เนี่ยรถเบนซ์ทุกรุ่นหรือ Maybach นะครับเราสามารถจะใส่เจ้ากล่อง เขาเรียกว่า Android Box ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่านี่ครับ
ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็
ผมอยู่กับคุณแมนนะครับ
ผมก็ ใช้กล่องตัว Android Box นะครับ มาเสียบผ่าน ยู เอส บี นะครับ แค่นี้เองครับ
อือฮึ
ก็สามารถทำให้จอเดิมของรถ Maybach นะครับ เล่นเป็น Android ได้แบบนี้เลยเนี่ยครับ นี่ครับ
อ่า
นี่ครับ ก็
เพิ่มระบบเข้าไปอีก
สามารถเล่นเป็น Android แล้วก็เป็นแอปพลิเคชันที่เราสามารถดาวน์โหลดมาจาก Play Store ได้เลยนะครับ
นะครับมีทั้ง YouTube Spotify Netflix
อ่า แล้วที่สำคัญมี Google Map แบบนี้ด้วยครับ
ต้องบอกนะครับว่า รถทุกคันที่บอกว่ามี Auto ไอ Android Auto Apple CarPlay อะไรมาเนี่ย นะครับ โอ้โห ไวครับ ดูทัชสกรีน
ไวมาก
ก็ไม่สามารถจะดู YouTube นะครับได้ หรือว่าดูหนังในรถได้แบบนี้ครับ พอใส่เจ้า
ครับ
Android Box เนี่ยนะครับ โอเคปะ
อ่า
อ่า เปิดตะกี้ เห็นไหมฮะว่ามี option อ่า
เนี่ยครับ แล้วก็ YouTube ได้ด้วยนะครับ
นี่ แล้วผมจะให้ทดสอบเสียงเนี่ย
อ่า
ผ่านทางเพลงนะครับ Audio File ใน YouTube เลยครับ อ่ะลองเร่งเสียงนะครับ
เดี๋ยวผมเร่งเสียงนะครับ
แล้วมาฟังกัน
Just like me.
โอเค เดี๋ยวผมจะลองหาเพลงที่มีเสียงครบๆนะครับ อ่า มาดูเพลงนี้ครับ ไม่รู้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ ลองฟังดูก่อน
Do that to me one more time. Once is never enough with a man like you. Oh, do that to me one more time. I can never get enough of a man like you. Oh, kiss me like you just did.
ต้องบอกว่าคุณภาพเสียงดีมากๆเลยครับ
Oh, baby,
ผมนั่งตรงนี้นี่
do that to me once again.
เหมือนมีคนมาร้องให้ฟังเลย
ตอนนี้ปรับเสียงนี่น่าจะอยู่ด้านขวา
Mm-hmm.
นัก ร้องนี่
Pass it by me one more time.
ถ้าผมนั่งเนี่ย นักร้องจะอยู่ตรงนี้ละแต่ว่าด้านด้าน
Once just isn't enough
อ่า
ขวาต้องอยู่แถวนี้
for my heart to hear.
ผมผมก็จะอยู่ตรงนี้เลย center เลยครับ
Oh, tell it to me one more time.
ฟังเสียงนักร้องครับ
I can never hear enough while I got you near. Oh, say those words again,
โอเค เดี๋ยวผมจะไปนั่งข้างหลังครับ แล้วลองทดสอบเสียงดู
like
ทุกท่านครับ ตอนนี้ผมอยู่ข้างหลังนะครับ เพราะว่าเราก็เปลี่ยนลำโพง Audison thesis เนี่ยนะครับ เข้าที่ด้านหลังเหมือนกัน ทุกอย่างเข้าช่องหมดเหมือนกัน โอ้โห ผมบอกว่า ไม่ธรรมดาเลย
Do that to me one more time.
ครับ
Once is never enough with a man like you.
เสียงดีมากๆครับ
Oh, do that to me one more time. I can never get enough of a man like you.
Oh, kiss me
โอเค
like.
ครับทุกท่านแล้วนี่ก็คือระบบเสียงครับในรถ Maybach GLS หกร้อย คันแรกในเมืองไทยครับ ที่ผมก็ต้องบอกว่าในเรื่องของเสียงเนี่ยครับ มันไม่มีอะไรที่เรียกได้ว่าเป็นที่สุดนะครับ ทุกท่านคิดดูว่ารถขนาดนี้เนี่ยที่ให้เครื่องเสียงมาแล้ว ที่บอกว่า Exclusive เลยเนี่ย เราจะเห็นว่าพอถอดมาเจ้า driver อะไรก็ตามก็ยังเหมือนเดิมเป็นเป็น โอ อี เอ็ม ที่เขาให้มาเขาให้มาระดับหนึ่งครับ แล้วเจ้าของรถคันนี้เนี่ยเขาต้องการความเป็นที่สุดครับ ก็มาติดแบบ full system ที่ต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ย Audison นะครับ มันตอบโจทย์เรื่อง Channel จริงๆ แล้วก็ตัว top line เขาก็มีอย่างเช่น thesis ครับ แล้วมันฟังดีกว่ากันเยอะมากครับทุกท่าน ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ครับผมรถคันนี้มีเวลาทำจำกัดทีเดียวครับ เพราะว่าลูกค้าให้เวลาไม่เยอะนะครับ เราก็ทำให้ดีที่สุดครับ ก็ต้องขอโทษในการทำคลิปอันนี้ว่าภาพอาจจะไม่ได้ละเอียดเท่าไหร่ เพราะว่าฉุกละหุกจริงๆ ใช้มือถือในการถ่ายทำเลยนะครับทุกท่านนะครับ แต่ว่าหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ใครที่ใช้รถดีๆ แล้วต้องการตอบโจทย์เสียงนะครับ มาที่มิราจได้ครับ เราทำได้แบบถ้ามันไม่สุดจริงๆเนี่ยรถทุกรุ่นเราทำได้แน่นอนครับทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ